ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ จะเดินทางไปที่ด่านบ้านคลองลึกไปเพื่อ ทำบุญ ดูบรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงช่วงตี 5ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ไปดูข้างใน ก็พอเดินเข้ามาในหัวลำโพงก็ยังเป็นสัญลักษณ์ ความเก่าแก่ไม่น่าเชื่อโครงสร้างมา100 กว่าปี นี่ก็คือบรรยากาศข้างในภายในหัวลำโพงช่วงตี 5ครับ ก็มาช่องจำหน่ายตั๋ว ก็ จำหน่ายตั๋วไปทุกสถานี ซื้อได้ที่ช่องเดียวกันเลยก็น่าจะประมาณนั้น เขาไม่ให้ออกทางนี้ครับ เป็นทางเข้าอย่างเดียว เขาให้ ไม่ให้ออกเขาให้เข้าทางนี้แล้วก็วนออกไปเลยนี่คือสภาพหัวลำโพง ก็ กำลังเตรียมตัวเดินทาง ไป ไหนติดตาม ช่องติดตามชมครับว่าผมจะไปไหนตอนนี้ต้องเข้าคิวซื้อบัตรแล้ว อันนี้จะให้ดูสีสันของสถานีรถไฟโยธกาครับ ดูกทาสี นี่คือสถานีรถไฟโยธกา สีสะถ้าเห็นผมเริ่มเห็นมาตั้งแต่กบินประจันตคามอะไรประมาณนี้ครับ ทาสีสวยงาม โยธกา ที่ผมจะลองซื้อหม่าล่ากินนะครับ เพราะว่าที่อยากน้ำลายสออยู่นี่มีหม่าล่า หม่าล่ากับยำประมาณนั้น นี่คือหอยครับ โอ้กินไม่เยอะหรอกครับ จะดูว่าหมาล่าทางเขาทำไง
ออกบ้านกลมมกมึง
จะเอาสัก4 ไม้พอปลาหมึกเดียว ทอดกับ
ออกบ้านกลมมกออกบ้านกลมมก
เอาแค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่เป็นไรผมคงกินไม่หมด
ถ้า50แผ่นหนึ่ง ค่ะค่ะค่ะมานะ
ครับ ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะพูดไทยไม่ได้ครับน้องก็น่าจะเป็นคนไทย ขายฝั่งนี้ ดูนะครับว่า ขนาดไหนอันนี้ปลาแซลมอนครับ ปลาแซลมอนทั้งลูกนะขายเป็นตอนเป็นตอน เป็นดิบผมไม่กล้ากินดิบอะ ผมก็คงจะเอาหม่าล่า
นี่สมมติเสียมดนาน
คนกำลังจะเข้ามา <laughs> เอาเขาด่าพันภาษาบ้านไฟไง <laughs> ครับไม่เป็นไรอะรอขอบคุณมาก ก็ต้องตามคิวครับพอน้องเข้ามาก่อนมาดู ลูกค้าเริ่มลุมเข้ามาแล้วครับ อันนั้นซาลาเปาปาท่องโก๋ทอด ถ้าคนไหนสนใจดูขนมไข่ที่ทำแบบโบราณเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับเมื่อเช้าไปเดินตลาดมา ตลาด ที่ปอยเปตใหญ่มากกว้างมาก ก็คนก็เยอะเยอะพอสมควร นี่หม่าล่าครับขนาดย่างก็ย่างย่างก็ย่างปิ้งก็ปิ้งขายดีมากครับ ย่างไม่ทันกัน <laughs> ทางนั้นหนวดปลาหมึกนึ่งครับ เมื่อกี้ก็จะไล่สองร้านน่าขายเหมือนกันอยู่ตรงข้ามผมก็เลยไม่กล้าซื้อที่จริงผมอยากกินยำ เพราะยำหนวดปลาหมึกน่าอร่อยเหมือน แต่ผม มันมีสองร้านอ่ะมันเหมือนจะมองหน้ามองตาก็เลยไม่กิน ทางด้านตรงข้ามเป็นฟาสต์ฟู้ดนะครับหมายถึงร้านอาหารที่แบบนั่งกิน เหมือนบ้านเราก็หลายร้านครับเป็นตลาด แต่ว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารเย็นก็ว่าได้ คนก็เริ่มเข้ามาเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูในตลาด นี่ก็คือสถานีรถไฟฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งเป็นสถานีประจำจังหวัดตอนนี้คนขึ้นเยอะพอสมควรเนื่องจากว่าสถานีแห่งนี้ อยู่ถือว่าติดกรุงเทพชานเมืองคนเดินทางไปทำงาน ไปเช้าเย็นกลับเขาก็ไปโดยการใช้รถไฟเป็นการสัญจรเดินทาง เพราะว่าตรงเวลารถไม่ติดถ้ามาทันเวลาก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับการเดินทางโดยรถไฟ สำหรับ ผู้โดยสารก็ขึ้นเยอะพอสมควรที่สถานีนี้ เพราะว่าเป็นสถานี ที่ใหญ่สถานีประจำจังหวัดครับ ตอนนี้รถก็กำลังเคลื่อน ออกจากสถานีไปแล้ว จะมีผู้โดยสาร ก็กำลังเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟจังหวัดฉะเชิงเทรา